สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับ กลับมาพบกับสอเกษตรวันหยุดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็สำหรับช่วงนี้ ก็เมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมา ก็เกิดลักษณะพายุฤดูร้อนในพื้นที่บางส่วนนะครับ แถวภาคเหนือนะครับ ย้ำว่าเกิดเฉพาะแถวภาคเหนือ เพราะฉะนั้นก็จะมีพื้นที่ภาคเหนือหลายๆแห่งนะครับ ได้รับน้ำมาเติมนะครับ แล้วก็มีลูกเห็บตกในขณะเดียวกันก็มีลมแรงนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับว่าหลังจากนี้แล้วเนี่ยโอกาสที่จะเกิดฝนเนี่ยเกิดอีกเมื่อไหร่นะครับ แล้วก็มีภาคไหนบ้าง มีพี่น้องหลายๆท่านนะครับได้ inbox มาถามนะครับว่าภาคของตัวเองนะครับ อย่างเช่นภาคอีสาน ภาคตะวันออก หรือแม้กระทั่งภาคกลางเนี่ยที่ตัวเองอยู่เนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดฝนไหมนะครับ ทีนี้วันนี้จะพามาดูโมเดลลักษณะการเกิดฝนในอีกสิบวันข้างหน้านะครับว่าจะมีฝนเกิดที่ไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่ช่วงวันพุธที่สิบห้าเนี่ยก็จะสังเกตว่าช่วงเช้านี่ยังไม่มีฝนนะครับ พอช่วงบ่ายก็จะมีในส่วนของฝนเข้ามาเติมบ้างนะครับ ในส่วนของภาคเหนือ เอ่อ ภาคเหนือบางส่วน แล้วก็ภาคตะวันตกนะครับ ในช่วงบ่ายนะครับ ก็จะเป็นลักษณะฝนที่กระจายนะครับ จะไม่ ไม่รุนแรง ก็คือยังไม่เกิดเห็นเป็นพายุฤดูร้อนนะครับ แต่ว่าก็จะมีลักษณะฝนกระจายในช่วงวันที่สิบหกนะครับ ก็ที่แถวภาคเหนือครับ ที่เห็นกระจายอยู่แถวนั้นนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็คือฝนเนี่ยจะมาช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับ เกือบทุกวันนะครับ หลังวันที่สิบหกเป็นต้นไปเนี่ย แต่มาดูว่าบริเวณภาคไหนบ้างที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับ ก็พอเป็นวันศุกร์ช่วงบ่ายนะครับ ก็กระจายนะครับ ก็อาจจะกระจายตัวไปตามภาคอื่นนะครับ อาจจะมีในส่วนของแถวอีสานบางส่วนนะครับ อีสานใต้ก็อาจจะจะได้รับฝนนะครับ แต่ว่าจะไม่รุนแรงนะครับ ก็คือสีเขียวอ่อนเนี่ยคือไม่ไม่รุนแรง อาจจะเป็นลักษณะฝนกระจายนะครับ แต่ว่าบางที่ก็อาจจะมีน้ำมาเติมได้นะครับ นั่นคือในช่วงวันที่สิบเจ็ดนะครับ ก็ช่วงบ่ายสิบเจ็ดก็ข้ามสิบเจ็ดก็ยังกระจายตัวอยู่นะครับ พอไปดูวันเสาร์ที่สิบแปดนะครับ ช่วงบ่ายก็ช่วงบ่ายวันเสาร์ที่สิบแปดก็จะมีกระจายตัวมากขึ้นนะครับ ก็จะครอบคลุมในส่วนของภาคอีสานตอนบนนะครับ ตรงนี้ก็อาจจะมีในส่วนของน้ำมาเติม ในส่วนภาคอีสานตอนบนนะครับ ก็เป็นลักษณะโมเดลของการเกิดฝนนะครับ เกิดตั้งแต่วันที่สิบหกเป็นต้นไปอากาศจะเริ่มร้อนขึ้นนะครับ แต่ว่าระหว่างนี้ก็จะเย็นหน่อย แต่ว่าหลังสิบหกเนี่ยพออากาศร้อนเนี่ยก็จะเกิดการสะสมความร้อน ทำให้มีโอกาสที่จะเกิดพายุฤดูร้อนได้เช่นกันนะครับ นี่เป็นบ่ายวันที่สิบแปดนะวันเสาร์ที่สิบแปดก็จะเห็นว่ากระจายอยู่ แถวภาคอีสานตอนบนแล้วก็ภาคตะวันตกนะครับ ไปดูนะครับพอ ช่วงค่ำก็ยังกระจายอยู่บ่ายถึงค่ำจะมีมีโอกาสที่จะเกิดฝนได้เกือบทุกวันเหมือนกันนะครับในช่วงอีกสิบวันข้างหน้านี้นะครับ ไปดูบ่ายวันอาทิตย์ที่สิบเก้านะครับก็ยังกระจายตัวอยู่แถว ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนแล้วก็ภาคอีสานนะครับที่พาดผ่านตรงนั้นนะครับ พอวันอาทิตย์ช่วงบ่าย แก่ๆหน่อยประมาณบ่ายสามต้นไปนะครับจะสังเกตว่าลักษณะฝนค่อนข้างจะกระจายตัวดีนะครับก็คือจะครอบคลุมหลายพื้นที่นะครับ ภาคเหนือตอนล่างนะครับภาคตะวันตกนะครับแล้วก็พาดไปยังภาค ตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน พาดลงมาในส่วนของ อีสานตอนล่างนะครับแล้วก็มาถึงตะวันออกนะครับในส่วนตรงนี้ก็จะจะเป็นลักษณะ พื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนได้ในช่วง วันอาทิตย์ที่สิบเก้านะครับตั้งแต่เวลาช่วงบ่ายๆเป็นต้นไปนะครับ เนี่ยพอค่ำฝนก็ยังกระจายต่อนะครับ ก็ ก็ยังมีโอกาสที่จะได้น้ำฝนมาเติมนะครับสำหรับพี่น้องที่กำลังจะปลูกพืชหรือว่าเตรียมตัวที่จะใส่ปุ๋ยพืชนะครับก็ รอบที่แล้วกระจายอยู่เฉพาะแถวภาคเหนือนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูวันจันทร์บ้างนะครับวันจันทร์ที่ยี่สิบนะครับ พอวันจันทร์ที่ยี่สิบก็ช่วงบ่ายก็กระจายตัวอยู่แถว ภาคกลางแล้วก็ไปยังภาค อีสานนะครับตอนล่างนะครับก็ยังกระจายตัวอยู่แล้วพอช่วงบ่ายจะสังเกตว่าลักษณะฝนจะกระจายตัวมากขึ้นนะครับจะกินพื้นที่ค่อนข้างจะเยอะนิดหนึ่งนะครับ ตั้งแต่ช่วง ภาคเหนือตอนล่างลงมาถึงภาคกลางนะครับเกือบทั้งหมดนะครับแล้วก็ภาคตะวันออกรวมทั้งภาคอีสานนะครับ ภาคอีสานทั้งตอนล่างแล้วก็ตอนบนนะครับก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับ จุดแดงๆเนี่ยก็เป็นจุดที่มีโอกาสจะเกิดฝนแรงฝนรุนแถวโคราชนะครับแถวอีสานใต้แถวโคราช แล้วมีขอนแก่นแถวนั้นนะครับก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับ ก็นี่คือโมเดลวันที่ยี่สิบนะครับช่วงบ่ายย้ำว่าช่วงตั้งแต่วันที่สิบหกเป็นต้นไปเนี่ยช่วงบ่ายถึงค่ำเนี่ยน่าจะมีโอกาสที่จะเกิดฝนได้หลายๆพื้นที่นะครับก็เป็นลักษณะ อาจจะมีน้ำมาเติมให้พี่น้องที่กำลังจะทำการเกษตรนะครับ ไปดูโมเดลวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด บ้างครับช่วงกลางคืนถึงช่วงเช้าเนี่ยอาจจะไม่เห็นอะไรนะครับแต่ว่าพอเป็นช่วงบ่าย ก็จะมีลักษณะฝนกระจายตัวเช่นกันนะครับก็เนี่ยครับช่วงค่ำนะครับประมาณดูประมาณสี่โมงเย็นเนี่ย ก็ฝนเริ่มพาดลงมาถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ทั้งภาคนะครับก็คือลงมาข้างล่างแล้วก็ไปด้านตะวันออกของตะวันออกเฉียงเหนือด้วยรวมทั้งภาคกลางกรุงเทพมหานครนะครับแล้วก็ปริมณฑล รวมทั้งในส่วนของภาคเหนือตอนบนแถวเชียงใหม่เชียงรายแม่ฮ่องสอนตรงนั้นนะครับก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับก็ตั้งแต่วันที่ สิบหกเนี่ยจะมีฝนนะครับช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับตรงนี้ก็เป็นลักษณะข้อมูลเดี๋ยวไปดูนะครับ ไปดูวันที่ยี่สิบสองนะครับ ช่วงเช้ายังไม่มีอะไร พอช่วงบ่ายนะครับฝนก็จะเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะฝนจะค่อยๆเลื่อนลงมาจากในส่วนของ เอ่อ ตอนบนของประเทศไทยแล้วก็เลื่อนลงมาด้านตะวันออกแล้วก็ลงมาด้านล่างนะครับก็ มีถึงภาคใต้นะครับช่วงนี้ก็จะมีโอกาสที่จะเกิดฝนได้เช่นกันนะครับ นั่นคือช่วงวันพุธที่ยี่สิบสองไปดูวันพฤหัสที่ยี่สิบสามนะครับช่วง กลางคืนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเห็นเลยแต่จะเห็นฝนช่วงบ่ายถึงค่ำเนี่ยฝนก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับลักษณะฝนก็สรุปก็คือตั้งแต่วันที่สิบหกจะเริ่มเลื่อนลงมาจากข้างล่างนะครับก็คือ เดี๋ยวไปดูช่วงบ่ายวันที่สิบหกเนี่ยครับฝนจะเริ่ม คือเลื่อนจากข้างบนลงมาเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวดูกราฟิกไปนะครับจะได้จะได้บรรยายไปเลยก็คือ ก็คือลักษณะการเกิดฝนจะเกิดในช่วงบ่ายๆนะครับบ่ายถึงค่ำนะครับเกือบทุกวันนะครับตั้งแต่วันที่สิบหกเป็นต้นไปได้เริ่มต้นมาจากแถวภาคเหนือก่อนแล้วก็หลังจากนั้นวันต่อมาก็จะค่อยๆเลื่อนลงมาด้านอีสานด้าน กลางนะครับด้านตะวันออกนะครับเดี๋ยวไปดูเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมก็จะเห็นโมเดลลักษณะของการเกิดฝนนะครับระหว่างนี้ก็ไปเรื่อยๆเนี่ยพอถึงช่วงบ่ายของแต่ละวันก็จะเห็นว่า มีฝนกระจายตัวนะครับ ค่อนข้างจะ เกือบทั่วประเทศนะครับเกือบทุกภาคนะครับในช่วงตั้งแต่สิบวันตั้งแต่เจ็ดวันข้างหน้าที่จะถึงเนี่ยนะครับมาดูเลื่อนลงไปเรื่อยๆนะครับก็จะเห็นว่า ลักษณะของการเกิดฝนเนี่ย มีการกระจายตัวค่อนข้างจะจะครอบคลุมนะครับไปดูเสาร์ที่สิบแปดเนี่ย ลักษณะลมก็ท่านผู้ชมจะเห็นว่าเป็นลมลมที่พัดมาจาก ใต้นะครับแล้วก็ผสมกับลมตะลมเหนือนะครับลมตะวันออกเฉียงเหนือผสมกับลมตะวันออก เฉียงใต้นะครับซึ่งเป็นลักษณะลมเย็นกับลมร้อนมาปะทะกันนะครับทำให้ตั้งแต่หลังวันที่สิบหกเป็นต้นไปเนี่ยบางพื้นที่มีโอกาสที่จะเกิดพายุฤดูร้อนได้นะครับแต่ว่าดูลักษณะฝนสะสม ในส่วนของ ลักษณะการเกิดลมเกิดฝนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเกิดในเกือบของ ช่วงบ่ายของทุกวันนะครับดู แล้วก็ ตั้งแต่วันที่สิบเก้าเป็นต้นไปจะเริ่มมาขึ้นเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับเขาจะเห็นว่าจะเห็นว่าฝนเขาเลื่อนจากข้างบนลงมาเรื่อยๆดูลักษณะการเกิดจะเกิดในช่วงบ่ายถึงค่ำของ ของแต่ละวันนะครับ ก็น่าจะเป็นข่าวดีกับพี่น้องหลายๆพื้นที่ที่จะได้ฝนมาเติมภาคตะวันออกก็น่าจะมีตะวันออกเฉียงเหนือก็น่าจะครอบคลุมค่อนข้างจะเยอะนะครับลักษณะฝนอาจจะไม่แรงแต่กระจายตัวแต่ว่าบางพื้นที่ก็จะได้น้ำพอสมควรนะครับในการมาเติม พื้นที่สำหรับทำการเกษตรนะครับ ย้ำว่าเกิดเฉพาะช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับเพราะฉะนั้นบางพื้นที่อาจจะมีลมแรงได้เนี่ยเห็นไหมวันที่ยี่สิบนะครับค่อนข้างจะกระจายตัวดีนี่ก็เป็นสรุปภาพรวมนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมไล่ดูไปเรื่อยๆนะครับดูไปพร้อมกันนะครับก็เป็นแอปพลิเคชันของ windy ดอท คอม นะครับ ก็ลักษณะก็เลื่อน ลงมาเรื่อยๆนะครับ พอช่วงค่ำถึงช่วงดึกถึงเช้าฝนก็จะหายไปนะครับ จะมาเริ่มอีกทีช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับ จะสลับกันอย่างเงี้ยบ่ายถึงค่ำมีโอกาสที่จะเกิดฝนหลังจากนั้นช่วงดึกถึงเช้าก็หายไปนะครับ นี่ไงช่วงวันที่ยี่สิบเอ็ดนี่ก็จะเยอะนะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างก็จะครอบคลุมเกือบทุกภาคนะครับ ก็ พอช่วงดึกก็หายไปนะครับ ก็จะกลับมาอีกทีก็ช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับ แต่ว่าเริ่มจากบนแล้วก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ เลื่อนมาด้าน ใต้เฉียงตะวันออกเรื่อยๆนะครับ ก็จะทำให้ ดูโมเดลนี้แล้ว ฝนก็มีโอกาสที่จะเกิดได้ เกือบทั่วประเทศนะครับ ทั้งภาคใต้ด้วยนี่ภาคใต้ก็มีเกือบครอบคลุมเกือบทั่วประเทศนะครับ ก็เป็นโมเดลให้เห็นการคาดการณ์ฝนอีก เจ็ดวันข้างหน้านะครับ ว่าจะ เกิดฝนลักษณะ แบบไหนนะครับ ก็เป็นข้อมูลนะครับ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับ พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่สนใจในส่วนของ การพยากรณ์อากาศ โดยเน้นไปเรื่องการพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรนะครับ สำหรับคนที่เตรียมจะปลูกพืชปลูกอะไรก็อาจจะเตรียมได้นะครับ ก็ อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งนะครับ ในช่อง YouTube สอเกษตรวันหยุดนะเพื่อที่จะ ได้รับทราบข่าวสารอย่างต่อเนื่องในเรื่องของการเกษตร แล้วก็ปัจจัยการผลิตที่เกี่ยวข้องกับการเกษตร โดยเฉพาะในเรื่องของการคาดการณ์การพยากรณ์อากาศ การดูว่าจะเกิดฝนเมื่อไหร่ แล้วก็จะเตรียมตัวปลูกได้เมื่อไหร่ จะใส่ปุ๋ยได้เมื่อไหร่นะครับ แล้วก็เพิ่มช่องทางในส่วนของ TikTok เอส จุดเกษตรวันหยุดนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังครับ ขอบคุณครับ